หายไปนานตอนนี้กลับมาแล้วขอบสนามโต๊ะบอล หลังจากที่เราหายไปนานครับผมวันนี้เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งเรามีเกมมาชวนคุณเล่นเรามาแข่งขอบสนามแข่งแมนกันดีกว่า อ้าวกติกาวันนี้เป็นยังไงคุณ
โอเคครับเราจะแบ่งกันเป็น2ทีมให้แข่งกันใครทายผิดเราจะมีรางวัลให้กติกาจะมี3ข้อห้ามเลือกสลับติดกัน A E I O U ภาษาอังกฤษข้อ2ถ้าตอบผิดห้ามตอบชื่อแบบซ้ำหลายครั้งแบบซาร่าก็ต้องซาร่าเลยห้ามแบบซาร่าโอเคครับข้อ3มีเวลาให้เลือกอักษรละ10วิ
Get โอเค
ถ้าไม่เลือกภายใน10วิอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นเลือกให้
สบายมาก
แต่วันนี้จะไม่ใช่แค่ทีมพี่เบลกับทีมพี่เกมนะครับ
เอ้าแล้วใครจะเล่นอ่ะ
ทีมที่เขาเพิ่งมาใหม่เลยก็คือทีมน้องฝึกงานครับผม
ใคร เอ้ย
ด้วยความที่ขอบสนามเป็นองค์กรเป็นบริษัทพวกคุณที่เป็นนักศึกษาสามารถเข้ามาฝึกงานได้แล้วเราก็มีเด็กฝึกงานกันแล้ว2รุ่น3รุ่น
โอ้ยหลายรุ่น
หลายรุ่นนะ
รุ่นแรกนี่จบไปมีผู้หญิงคนเดียว
ครับผม
รุ่นที่สองมีผู้หญิงสองคนโอ้โหแย่งกันเลย
แย่งกันทำงาน
ครับ
สำหรับน้องๆหนูๆที่เป็นนักศึกษานะฮะกำลังมองหาสถานที่ฝึกงานถ้าท่านต้องการสถานที่ฝึกงานที่มีความสุขสนุกในโลกเชิญที่ขอบสนามนะจ๊ะอ้าวเรามาพบกับแก๊งเด็กฝึกงานของขอบสนามกันดีกว่าครับผมมา
เดี๋ยวเขาเป็นคู่แข่งเราเราต้องมาอยู่มุมนี้
อ๋ออันนี้คือเราคู่กันต้องบอกว่าแน่นเฟรมสัสๆเลยยัดกันมาแบบว่าเป็นอัตราศึก 16-9
น้องยังไม่ได้แนะนำตัวเลย
ซาต้าครับมาจากโคราชครับ
ชื่อกายครับ สวัสดีครับชื่อต่อครับผม
ข้อแรกพี่เบลพี่เกมจะสละให้น้องเล่นก่อน
แน่นอน
ไม่ประเด็นคืออะไรรู้ป่ะสิ่งที่ผมจะบอกก่อนเลย
ทำไมคุณเกม
เดี๋ยวให้ไปดูคลิปหนึ่งนะฮะมันมีคลิปที่คนแบบว่ามาท้าทายเราบอกว่าเอาพี่เบลกับพี่เกมให้ตายเลยผมเลยบอกว่าเอ้ยถ้ามึงอยากวัดความรู้อ๋อคือของมึงดีเหรอมันจะมาวัดความรู้กับ CEO เว้ย
จัดมา
เออ
พี่อย่างนี้ดีกว่าไหม
ลองหยิบมาสักตัวหนึ่ง
จริงเหรอ เราไม่เอาเขามาฆ่าในรายการใช่ไหม
ฆ่าทิ้งเลยฆ่าทิ้งเลย
เป็นไงมันท้าทายมึง
นี่ในขณะที่มันอยู่ใกล้ๆผมเนี่ยมันยังรักษาท่าทางที่ปกตินะรับหลังเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเอางี้ง่ายๆพี่ยินดีบริจาคให้มึงเลยฝึกงานฟรีบกมีเงินเดือนด้วยถ้ามึงชนะพี่แต่ถ้ามึงแพ้เป็นมสเป็นมส
เอาไหม ไม่ได้เดี๋ยวถ้ามึงแพ้พวกพี่มีสิ่งที่ทำให้มึงมีความรู้มากขึ้น
เฮ้ย
จะได้มีความรู้เรื่องฟุตบอลมากขึ้นแต่พี่ยังไม่บอกว่ามันคืออะไร
แค่มึงอย่าบอกมึงส่งน้องไปอังกฤษ
ไอ้เฮียส่งกูไปก่อน
<laughs> คุณแฟร์ครับย้ำกติกาอีกครั้งหนึ่งครับผม
ห้ามเลือกสลับติดกันข้อ2ถ้าตอบชื่อผิดถือว่าผิดเลยตอบได้แค่ครั้งเดียวคำตอบสุดท้ายเท่านั้น
ต้องมั่นใจแล้วถึงพูดออกมา
ใช่ครับ
ตาของนายแล้วเปิดก่อนเลยหนู
โอเคครับตัวแรกนะครับมี4ตัวอักษรนะครับ
ทีมเด็กฝึกงานนะ
ครับผม
ลุย
โอเคจับเวลาครับ
ตัวโอครับผม
ตัวโอนะครับ
ไม่มีโอหรอก
โอไปไหนเนี่ย
ไม่มีครับ
โอ
ไม่มี
นาย เอา
โอไม่มีนะโอไม่มี
ต่อไปฮะ
เฮ้ยเอเปล่าเอเปล่า
ตัว H
ตัว S ใช่ไหมฮะ
เอาแล้วตัวเฮด
ไม่มี
ไม่มี ตัวอะไรมึงว่าตัวอะไร
กูกำลังคิดตามผมนี่นะกำลังคิดว่าผมตอบถูกแน่เลย
A พี่
A ใช่ไหม
ครับ
ไม่มี
เฮ้ยที่กูคิดว่าไม่ใช่ละ
ตัว S
ตัว S
ตัว S Snake อ่ะ
สเน็กงู
ตัว S มี
เฮ้ย
เอาเว้ย
เฮ้ยตัว S โอ้ยกูรู้แล้ว
ร้อยเหรอ E
E
อ้าว
E ไม่มี
ตอบเทพไปแล้วตอบเทพตัว G
ตัว G มีครับผมตัว G
G เอาเว้ย กิ๊ก
เอาไอ้เหี้ย แล้วน้ำลายด้วยไอ้เหี้ย
3 2
แดนนี่อิง
มันต้องยาวกว่านี้
อุ้ย
เป็นคำตอบสุดท้ายไหมครับ
มันต้องตอบมันตอบไปแล้ว
เออแต่นี่อิงเปล่า
เอาแล้วครับตอบแล้วแดนนี่อิง
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับผม
เอ้ยเหี้ย มันก็ยากอยู่นะเบล
กูอะคิดว่า S เมื่อกี้ถ้ามันขึ้นข้างหลังอะมันเป็นร้อยพอ E ไม่ใช่ปุ๊บไม่ได้คิดถึงอิงเลยนะโหแม่งมาได้ไงวะ
ใช่
เห็นไหมที่ผมโม้ไว้ในคลิปมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆ
นี่
เมื่อกี้มันคือการโชว์เทคนิคที่แบบว่าถ้าเป็นฟุตบอลนี่คือซ้อมมาด้วยกันประมาณ3
ว่ะ
นาทีแล้วลงสนามเลย
เดี๋ยวดูของเรา
เดี๋ยวดูสิ่งที่เขาเล่นกันมา2 ปี
ดูไว้
อยู่กันมา3 ปี
ถูกต้อง
5 วิตอบแล้ว
เอ้ย
เอ้า
ทีมพี่เบลกับพี่เกมนะฮะ
จัด
ครับ
โอเคครับ
มา พร้อมนะ
ผมให้คุณก่อน
เริ่มจับเวลานะครับ
คุณก่อน
E ครับ
มีครับ
เฮ้ยมันสระใหญ่สำคัญมีอยู่แล้ว E ใหญ่
พี่คิดเลย
โอ้โหจะต่อรู้แล้วอ่ะ
เหี้ยขี้โม้จัดเลยแม่งไม่รู้แม่งก็พูดมาหมูไอ้เหี้ย
จริงเหรอวะอะไรวะ ไอ้เหี้ย E ตัวแรกมา E เหี้ยรู้เลยเหรอ
ผมพูดอะไรต่อไปแล้วผมตอบได้เลยถ้ามันใช่
เฮ้ย
ผมตอบได้เลยผมเลือกตัว A ถ้าใช่ผมตอบเลยนะมึงวางไว้มึงวางไว้
เทรนต์
ผมตอบเลยครับ
อเล็กซานเดอร์
อย่ากูตอบเอง เขาคนนี้คือนักเตะของท็อตแนมสเปอร์ครับโทบี้เดเวเรลครับ
เดี๋ยวไปเร็ว
ยังไง ยังไง
อันเดียวไปเร็วเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
เอ้ย คือมัน easy อ่ะสามตัวอักษรไม่ต้องไล่เยอะไม่ต้องมานั่งโอ้โหจนหมดเวลาบ้าเปล่า
แต่ถ้าเมื่อกี้กูตอบกูพังพลาดตอบ <laughs> อเล็กซานเดอร์แต่บอกเกมเนี้ยบางทีดูอักษรหน้าไม่ได้ต้องใจเย็นดูภาพรวมแต่ถ้าใครเนี่ยมีคลังคำศัพท์เยอะบางทีมันมาตัวอักษรเดียวรู้เลยก็มี
เอา ใช่ ผมว่าไปเล่นกันเพื่อนๆสนุกนะเกมนี้เป็นเล่นกับเพื่อนๆ
ใช่ ดังนั้นในเกมนี้เล่นด้วยกันได้เล่นไปกับพวกเราก็ได้ว่าใครจะตอบได้ก่อนนะครับอ้าว
มามีกี่ตัวอักษรครับรันต่อ
โอเคครับเริ่มจับเวลาครับตัวอักษรแรก
E E ครับ
เอาแล้ว
9 8 7
ตัว C
6ฮะ
แคทแมว
แคทแมว
ไม่มี
เอาแล้วอุ้ยอันนี้ยากว่ะมันทายกันไม่ถูกเลยอะ
เอาว่ะ
ตัว A ครับ
ตัว A นะครับ
ได้
เอ้ายังไงครับตัวเอมาหนึ่ง
เราขิงว่าเรารู้ดิเอาดิขิงว่าเอ้ยเรารู้แล้วเรารู้แล้ว
โอ้โหชัดเลย
เออ
แคนาดาแน่นอน
ก็รู้เอ้ยแล้วพูดทำไมอ่ะ
L L
คนที่แคนาดา
มันไม่ใช่ไงตัว L แล้วมันใช่เลย
ไอ้ต่อยแล้วไอ้ต่อดูมือถืออีกแล้ว
โคตรง่ายเลย
เฮ้ย เฮ้ย
เอาเลยไหมครับ
อะดัม
โอ้โห
ลาน่า
โอ้โหอาจารย์มาแล้วเป็นความที่ถูกต้องครั
เราไม่แคนาดาก็จบแล้วเบล คนละกี่ข้อครับ5ใช่ไหมตอนนี้ผ่านไป2น้องได้2
ครับผม
คือยังไงเราอ่ะยิงยาวไปที่5แน่นอนมันอยู่ที่น้องนะทำได้5หรือเปล่า
ผมว่าอย่างนี้มันช้าไปกำหนดเวลาให้เรามาสัก60วิไหมข้อหนึ่ง60วิอย่างนี้คุณก็ทายได้เรื่อยๆดิ10วิคุณก็ใช้ไปเรื่อยๆจนครบอย่างนี้ไม่ได้
ยืนจะนึกออก
ผมขอแบบ
กรรมการครับผมขอฟีฟ่าแก้ที่จะนำนี้ครับ
ฟีฟ่าอนุมัติผ่านครับผม
เอาเว้ย
เอาเลย60วิมา
ฟีฟ่าบอกมาแล้วว่าตอนนี้ขอข้อละ60วิ
จับไปเลย
เพราะไม่งั้นมึงอาจใช้เวลาครึ่งวันในการตอบ1ข้อก็ได้
ถูกต้องเพราะว่าที่น้องๆเห็นเนี่ยมันจะดูแบบว่าเร็วจริงๆพี่ตัดมันนั่งคิดกัน15นาทีนะเมื่อกี้
มึงก็ให้เกียรติน้องหน่อยเอ้ามา
ผมขอก่อน ตัว L
ตัว L ใช่ไหมฮะตัว L
ตอบเลยเปล่าถามคำเดียว
Lion King Lion King แน่นอน
ตอบ
เวลาเดินอยู่ N N N ดิ N ถ้า N ปุ๊บใช่เลย
N
ใช่เลยใช่ดิ เรียบร้อยตอบเลยครับรับเลนครับ จับเวลาหยุดเลยครับหยุดเลยครับรับเลนครับ L O V R E N ครับ
เป็นคำตอบ เป็นคำตอบสุดท้ายไหมครับ
ใช่ปะวะใช่
คำตอบที่ถูกต้องครับผม
คุณจะเอาผมลงได้ยังไง ตอนนี้
ข้อต่อมาครับข้อที่3ของแก๊งเด็กฝึกงาน
โอเคจับเวลาครับ
เริ่มนะครับ
A ครับ
นี่ครับ
เอาแล้ว A คือช้าไม่ช้าอยู่ที่คนเขียนด้วยนะครับบอกตรง A มาว่ะ
K
K K
อ่ะเบบี้โอเค
เอาหมดเวลานะครับ27วินะครับ
ตัว S ครับ
เฮ้ย
เอาแล้ว
ไม่ใช่ซาร่าเว้ย
E
เฮ้ย40แล้ว40แล้ว
โอ้
อุ้ยอันนี้ยากว่ะ
N N ครับ N
เอ็น
อุ้ยใครวะใครวะ
ใครอ่ะ
นี่เหรอ
ไม่ใช่แล้ว
วาลาน
หมดเวลาครับผม
หมดเวลา เอาแต่น้องตอบวารานก่อน
น้องตอบว่าวารานฟีฟ่าว่าไง
ถูกไหม
วันลาเป็นคำตอบที่ผิดครับ
เอ้า
ผิดครับ
ซีดานเหรอ
สีดำเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
จริงๆเอามาน้องตอบวารานเมื่อกี้คิดว่าถูกแล้ว
ใช่
โทษคนเขียน scoreboard ได้ไหมมันจะออกสักตัวนึงนี่10 วิ10 วิ
5แต้มอุ้ยสั้นไปเปล่าเนี่ย
เดี๋ยว ฟีฟ่าครบเหรอ
ครบแล้วครับ
โอ้โหใจมึงร้ายมากโอเค
จับเวลาเลย
จับเวลาครับ
ฟังผมก่อนนะ4อ่ะมันจะต้องมีตัวสะกดแบบให้สระชัดๆอยู่แล้ว
ถูก
เพราะฉะนั้นตัวสะกด A ป่ะวะตัวสะกดภาษาอังกฤษอ่ะผมว่า
ใช่ A
A ก่อน
เอไม่มีครับ
เฮ้ย
เอ้ย
ชิบหายแล้ว
แต่ถ้าไม่มี A เกมตัวนี้ต้องมาต่อ
อะไร อะไร
S
เอใช่ไหมฮะ
อ้าว
เอ้า
เฮ้ย
แล้ว
เฮ้ย
เอไปอยู่ตรงนั้นน่ะ
เดี๋ยวแล้วคนอะไร S อยู่อันดับ2วะ
30 วิครับ30 วิผ่านแล้ว
ผิดดิ
J ไม่มี
ไม่มีฮะ
อะไรวะตัว S ตัว
E E
ไม่มีครับ
ไอ้ยาก46วิแล้วเบล V V V
V ไม่มีครับ
V ขีดด้วยขีดด้วย
T T
T
T
T ไม่มีครับ
T ไม่มีขีดด้วย อ่ะกูยอมไม่เหี้ยยาก
คำตอบคือ
อีสโก้
อิสโก้เป็นคำตอบ
ไอ้เหี้ย
บอทมันจะไม่มามันก็ไม่มาว่ะอีสโก้เนี่ย
ผมต้องพูดตรง
คือพอ S อยู่ที่ตัวที่2ปุ๊บกูไม่ได้คิดคำว่า is เลยนะไปคิดแบบ
ใช่ใช่
สตุไอ้อะไรข้างล่าง
เห็นไหมว่ามันไม่ได้ง่ายนะครับน้องๆถ้าดูแต่บอลพรีเมียร์ลีกก็คงทำเหี้ยอะไรไม่ได้
ไม่ง่าย
พร้อมแล้วจับเวลาครับ
H
H
เฮชูด้วยไอ้สัตว์อยากจะตีปากเหลือเกิน
อุ้ยตาย เรียน
A A
A
คือทุกคนไม่ต้อง A อ่ะ
มันเป็นศึกสละไง
S S
เฮ้ย S ทำไมอยู่ตรงนั้นอ่ะ
I
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยใครวะ
R
เอาเอ้ยอันนี้ยากว่ะ
โห
ISI
ตอนนี้เท่าไหร่ครับ
E
ซิฟิลิสหรือเปล่าซิฟิลิส
ไม่ใช่ ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่เหรอ
หูสละไม่มีเลยอ่ะ
D D
คิดตอลิสคิดตอลิส
ไม่ใช่
10 9 8 7 6
เอาแล้วฆ่าตัวตายแขวนคอแขวนคอ
โควาสิต
ฮะ โอเวอร์สิ
ก็เฮียเลย
ไม่ได้ดิมัน
โควาสิ แล้วก็เฮียแล้ว อ่ะเดี๋ยวก่อนหมดเวลาแล้วคุณโดนจับแขวนคอแล้วเราจะตอบ
ตอนแรกเมื่อกี้คิดจะตอบปลาสลิดไม่ได้ไง
ปาริสิตเปรสิตเหรอ
ปูลิสิต
เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
แต่ว่าไม่ทันแล้ว
เอาแล้วเว้ยถ้าตอบได้
โอกาสขึ้นนำนะ
เราจะขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับทีมขอบสนาม สำหรับกูนะ 6
6 ตัว
หกพยางค์เหรอ
ตัวอักษรเป็นอะไรที่โอเคที่สุดแล้ว
ทีใช่ไหม
เฮ้ยจับเวลายังจับเวลายัง
จับแล้วครับ
ทีปะ เจ็ดเป็ดพี่ลองอ่านดิ
R
ต่อเลยครับ
ตอเลสเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
คนโทษนะ10 วิอ่ะบ้าเปล่า บ้าเปล่า
นี่คือข้อสุดท้ายของเด็กฝึกงานนะครับ
เอาละครับ
เอาแล้ว
เดี๋ยวฟีฟ่าครับถ้าเขาตอบไม่ได้หรือตอบได้เนี่ยมันจะยังไงอ่ะในเมื่อเดี๋ยวนะ
ก็อาจจะมีสิทธิ์เสมอไงถ้าเราตอบข้อสุดท้ายไม่ได้เพราะเราเล่นที่หลัง
อ๋อ นึกว่าแบบว่าขาดไปแล้วอะไรอย่างงี้
ยังเอาจะขิงจะขิง
อ้าวโอเคครับ จะขิง
อุ้ย 5 พยางค์
หุย
ห้าตัว
5 ตัวครับ
จับเวลา
จับเวลาครับ
A ครับ
ตัวที
ทีต้องไวอ่ะพี่ว่ามันต้องไวเวลาพูดอ่ะ
เอคนตัวแรกตลอด
E โอไม่ได้
เฮ้ย
โอ
โอไม่ได้
ไม่ได้ลูกสลับมันติดกันต้องพูดตัวอื่นไปก่อน
R ครับ R
อ๋อห้ามพูดติดกันเหรอ
ใช่ A I O U ไม่ได้
อ๋อ
O ไป
โอ
โอ
อุ้ยใครอ่ะเอาแล้วใกล้ความจริงแล้วมีตัวโอข้างบนเนี่ยเบจิต้าเปล่าเบจิต้า
ไม่ใช่
โกคูโคโนฮะ
S ครับ S
ไอ้นี่ไงปิยพงษ์ปิยพงษ์
เอ้ย ไอ้เหี้ยไม่ได้เว้ยเฮ้ย
10 วิสุดท้ายครับ
S
เฮ้ยพูดไปเถอะเชื่อกู
อะไรวะ 4 3 2 1 โอ้ตัวเดียว
เอ้า เอ้า
นี่กูยังคิดไม่ออกเลยนะมึงคิดออกเหรอ
ไม่รู้
ให้ตอบลองให้ตอบเล่นๆ
โอ้โหเหี้ยยากอ่ะ
เลิกเล่นไปแล้วครับ
กูรู้ละ
มึงรู้ได้ยังไงวะ
โจฮาลา
เติม
ตัว L
อ๋อปูโย
ปูโยตอบที่ถูกต้องครับ
โอ้โหจริงจริงต่อเก่งนะแต่ว่าเก่งตอนที่แบบไม่มีเวลาจับ <laughs> ซึ่งไม่มีประโยชน์นะครับ
คือปูโยเมื่อกี้พูดเลยนะมาแต่ตัวโอเนี่ยไม่รู้
ไม่รู้
มันไม่มี
ถ้าได้ Y มา
ใช่แต่ถ้าได้ Y มาบางทีเราต้องได้ตัวอักษรที่มันเป็นตัวอักษรออกเสียง
เหมือนเมื่อกี้ที่เรา T มาอย่างเงี้ยแล้วเรา R ปุ๊บเรารู้แล้วว่าพอ T กับ R แล้วมันเว้นช่องนั้นอ่ะ
ครับ
ก็ตอเลสอย่างเดียว
โอเค
เราชนะแล้ว
ชนะแล้วเหรอ
เราชนะแล้วแต่ว่าเราก็เล่น
ไม่สมศักดิ์ศรี
ให้เด็กมันดู
เล่น
ให้เด็กมันดู
โชว์เด็ก
เล่นให้มันชนะขาดไปเลย
โอเค7ตัวนะ จับเวลามา A S
เดี๋ยว L
L
แลมพาร์ดครับ
แลมพาร์ดครับ
ถูกต้องอยู่แล้ว เฮ้ยเดี๋ยว ใช่ถูกแลมพาร์ด LAMPARD เฮ้ยได้ตัวไหนอะ
A ตัวลืมเขียน
What โอ้ย
นี่ก็เป็นเหตุผลว่าท่านอย่าไปโกรธฟีฟ่าหรือโกรธ พรีเมียร์ลีกอังกฤษในเวลาที่เขาผิดพลาดเพราะกรรมการก็เหวอได้
แลมพาร์ดถูกไหมครับ
ถูกครับ
โอ้โห
ทีแพ้เราก็มีบทลงโทษให้นะครับเราอยากให้เขาฉลาดขึ้นเราก็มี น้ำดื่มให้เขากินเพื่อให้เพิ่มความฉลาด
อ๋อคือได้น้ำที่คอยสอนให้โอวาทนิดนึงให้โอวาทน้องๆ
โอ้ยต้องใช้เวลามากกว่านี้
ใช่เหรอ
ตอนนี้นะคะเราก็มาที่ตลาดมาซื้อน้ำผลไม้ปั่น แต่ผลไม้ไม่พอเราก็จะมีผักด้วยค่ะ ก็จะเป็นมะระขี้นกนะคะขิงมะเขือเทศแล้วก็เสาวรสอันนี้เป็นสี่อย่างเดี๋ยวมาดู ปกติเคยมีคนเอาอะไรอย่างงี้มาที่ปั่นไหมคะ มีด้วย ขอบคุณค่ะ มาแล้ว
อุ้ย เชี่ย
น้ำผักรวมนะ
น้ำผักเดี๋ยวแป๊บนึง
โทษนะเหมือนทีมงานรวมใจกันขากเสลดลงไปโทษ
เจมันอยู่ดีใช่ไหม
โอ้โห
พี่ให้ดมกลิ่นก่อน
คนแพ้ผักไงครูได้กลิ่นเลย
ส่วนผสมมีเสาวรสมะเขือเทศ
เฮ้ยมันกินได้อย่างเงี้ย
มันกินได้อยู่แล้ว
มะระขี้นกแล้วก็ขิงค่ะ
นี่ ถ้าเมื่อกี้กูพูดเลยนะครับเมื่อกี้กูแพ้นะเอามีดมากรีดกูก่อนดีกว่า
แต่ด้วยสปิริตนะครับเราจะปล่อยให้แบบเด็กฝึกงานมาแล้วแบบ CEO จะไม่กิน ไม่ได้อยู่แล้ว
ผมบอกเลยปิดกล้องได้เลย ผมอ่ะไม่ได้กระแดะที่กินผักไม่ได้นะแต่ไม่รู้เป็นไรครับผักเนี่ยเข้าปากแล้วมันจะอ้วกอย่างเมื่อกี้ผมได้กินแล้วผมแบบเหมือนกินหญ้า
เฮ้ยกูว่ามันกินได้ว่ะ กูนึกว่ามึงจะไปแบบซื้อที่มันปั่นเอามาปั่นเองอะไรเงี้ยไม่มีเวลาใช่ไหม
ผมว่าแพ้เอาเลยเคยคิดภาพไปสนามหญ้าตอนดึกๆแล้วฝนมันตก
นะมันคือกลิ่นหญ้า
มันยื่นหน้าไปดมหญ้าเนี่ยกินนี่นะฮะ
กินได้ก็ขอครึ่งขวดเลยนะครับ
กินไปเนี่ยมันไม่ได้ช่วยให้ฉลาดขึ้นหรอกแต่ว่ามันช่วยให้จำว่าเรามันคนละรุ่น โดดใช่นั่นกินพี่ฝากรายการด้วยแล้วกินให้หมดด้วยนะ
ในฐานะเด็กฝึกงานต้องรู้อยู่แล้วขอบสนามโต๊ะบอลปิดคลิปยังไงจัดการ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ subscribe
พี่ขอบรรยายหน่อยบรรยายไปเรื่อยๆ
ไม่ใช่ acting ไม่ใช่การเสแสร้งไอ้เหี้ยอ้วกจริงๆครับ
พูดกับคนดูหน่อยครับว่าวันหลังคุณอย่าลองดีกับพวกผมผมไม่ชอบ ต่อแดกได้งั้นต่อแดก2 ขวดเลย ต่อพูดอะไรกับคนดูหน่อย
ลองดีลองได้ครับแต่แพ้แล้วก็ต้องทำด้วย
ไม่เอาเขามาฆ่าในรายการใช่ไหม
ฆ่าทิ้งเลยฆ่าทิ้งเลย